สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ได้มาเจอมิมไว้สองลังนะครับ แล้วผมจะพามา ตีมิมกันอีก นะครับผมนี่อยู่ใกล้นะครับ เราจะกลับกล้องให้ดูนะครับผม นี่ครับผม รังเล็ก จะมีรังเล็กนะครับผม นี่ อยู่ในกอไผ่นะครับ ก็ไม่น่าจะเอาได้นะครับ เราจะ ไปดูรังใหญ่กันนะครับผม รังใหญ่ก็อยู่ ใกล้ๆกันครับ เดินแค่แป๊บเดียวก็ถึงครับ ให้ ลูกน้องนะครับ เฝ้าไว้อยู่นะครับผม ให้นายพรานเค้กนะครับ เฝ้าไว้ นี่ เห็นไหมนายพราน นี่ อยู่สูงครับ ก็ ไม่รู้ว่า จะเอาได้หรือไม่ได้ครับ ข้างบนครับผม นี่ ลุยครับลุย นี่ อยู่ข้างบนครับผม ก็เมื่อกี้นะครับควันมันไม่ถึงรังครับ มันอยู่สูงครับ ก็เราก็ ต่อไม้แล้วก็เอาควันมา โบกใส่แบบนี้นะครับผม แก่ครับ ทางนี้ กดลงมาแล้วครับนะครับผม มันเอายากนะครับ เนื่องจากเราเกาะกับต้นไม้แบบนี้ครับ นี่มีดตัด มีดปะ อ่ะมีดปะ
นี่
ไม่มี มีปะ นี่นี่ มีปะ นี่ครับทุกคน นี่ ก็รังแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะขอตัดแล้วกัน นี่ครับ มันน้ำสวยๆครับ แต่ว่ารังแก่แล้วนะครับผม เคาะครับเคาะก่อนเคาะก็ เอาคุบเพลิงครับ ที่มันติดอยู่ นี่ ลมๆ สักหน่อยหนึ่ง นี่ เพื่อให้มัน มันสงบนะครับผม เราก็ เคาะได้เลยครับ เคาะ หรือบางคนถนัดเขย่าก็เขย่าแบบนี้นะครับ แต่ว่า ผมลองเขย่าหลายครั้งแล้วครับมันไม่ออกครับ ก็เลยต้อง เคาะแบบนี้ รังขาดอีกตามสูตรครับ นี่ หัวน้ำสวยๆครับ ก็นะครับรัง แก่ครับเดี๋ยวให้ เอาเก็บไว้คืนนะครับผม ด้านนี้มันโดนดินไปหน่อยนึง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะห้อยไว้คืนให้กับ กับ ตัว มิ้มนะครับผมบินอยู่ข้างบน เดี๋ยวกลับก็ นี่ครับผม บินกัน เดี๋ยวผมจะ ห้อยไว้ให้คืนนะครับผม นี่ครับผมเอา เกลือเถามัดไว้คืนนะครับผมรังมันแก่ครับ นี่ มัดคืนไว้นะครับผม นี่ นี่ครับ ก็ลงมาอยู่นะครับผม นี่มีตัวลงมาบ้างแล้วนะครับผม นี่ ไม่กินก็ เอาคืน ไว้ครับเพื่อประชากรของ ของมิมนะครับเขาจะ เพิ่มขึ้นนะครับผมไม่ใช่เอาไปทิ้ง บางท่านนะครับเห็นทิ้งกัน นี่ครับ ก็ นี่ลงมาเกาะกันเต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับผม ไปข้างนอกกัน ลองลุยกันนะครับผม
อืมค่ะก็
ไหนไหม ลองหันมาเลย นี่นะครับผม ได้มาแล้วครับรังเล็ก ฝั่งนี้นะครับ อือ อื้อหือ โคตรหวานครับ ใส่ถุงสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่ ก็นะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ยัง เข้าที่ยังติดตามกันนะครับผม อยู่เสมอมานะครับ นี่ ขอบคุณจากใจจริงเลย เด้อครับผมบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผม ขอบคุณจากใจจริงครับ ไปแล้ว
What does perfect even mean?